หลายครั้งที่เรารู้สึกเหมือนชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวาย บางทีก็คิดถึงอดีต บางทีก็กลัวอนาคต บางทีก็โกรธจนใจร้อน แล้วเคยถามตัวเองไหมครับว่า จริงๆ แล้วใจเรามีที่พักตรงไหนบ้าง คำตอบนั้นคือสติและปัญญา สองสิ่งนี้คือคู่แท้ที่จะคอยพาเราเดินผ่านความทุกข์ไปสู่ความสงบ สติไม่ใช่การนั่งนิ่ง ๆ จนคิดอะไรไม่ได้ แต่คือการระลึกรู้ตัวในทุกขณะ เวลาคิดถึงอดีต สติจะรู้ว่ากำลังคิด เวลาว้าวุ่นกับอนาคต สติจะรู้ว่ากำลังกังวล เวลามีโทสะ สติจะบอกว่านี่คือความโกรธ สติเหมือนยามเฝ้าประตูบ้าน ไม่ต้องไปต่อสู้กับใคร แค่รู้ว่าอะไรเข้ามา อะไรออกไป และทำหน้าที่อย่างเป็นกลาง แต่การมีสติอย่างเดียวก็ยังไม่พอ มันเหมือนไฟฉายที่ส่องเห็นโจร แต่ไม่รู้จะจัดการอย่างไร ตรงนี้เองที่ปัญญาเข้ามา ปัญญาคือความเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนไม่เที่ยง สุขก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง สิ่งที่เราไปยึดมั่นก็มักกลายเป็นที่มาของความทุกข์ใจ เวลามีคนทำให้เราโกรธ สติจะบอกทันทีว่ากำลังโกรธนะ ปัญญาจะบอกต่อว่า โกรธก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พอเห็นความจริงเช่นนี้ด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยการท่องจำ เราก็เริ่มวางได้ วางแล้วใจเบา วางแล้วไม่ทุกข์ เราฝึกสติปัญญาได้ง่ายๆ ตอนเช้า รู้ว่ากำลังตื่น กำลังลุก กำลังหายใจ ตอนทำงาน เมื่อเครียด ให้รู้ว่านี่คือความเครียด แล้วเข้าใจว่ามันไม่เที่ยง เดี๋ยวก็ผ่านไป ตอนกลับบ้าน รู้ว่ากำลังเหนื่อย แล้วเห็นว่าพักแล้วก็สดชื่นได้ใหม่ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ เพียงแค่รู้และเห็นตามจริง สติคือแสงไฟฉายที่ส่องให้เห็น ปัญญาคือดวงตาที่มองเห็นความจริง เมื่อสองสิ่งนี้ทำงานร่วมกัน ใจเราจะค่อยๆ เบิกบาน และพบกับความสงบที่ไม่ขึ้นกับสิ่งใดในโลกภายนอก ขอให้ทุกท่านลองฝึกสติและปัญญาในทุกวัน แล้วจะเห็นเองว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ไม่ไกลเลย อยู่ในใจเรานี่เอง